สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับร้าน TNT กันแล้วนะครับผมวันนี้ร้านผมนะครับมีแอมตัวใหม่นะใครที่หาแอมอยู่ราคาย่อมเยาวนะครับแอมตัวใหม่ราคาย่อมเยาวนะขับ 10 นิ้ว 12 นิ้วได้สบายๆนะ มัดไฟ 3 มัดเลยนะเดี๋ยวนี้มัดไฟ 2 มัดไม่พอใช้แล้วต้องมัดไฟ 3 มัดนะครับผมราคาตัวนี้เพียง 2,199 บาทผมเปิดราคาเลย 2,199 บาทเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะว่า 2,199 บาทแม่งได้งานสวยขนาดไหน ผมพาทุกคนมาดูเลยกล้องซูมเข้ามาเลยครับผม นะฮะตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับตัวแอมยี่ห้อ DM Power นะเป็นรุ่นใหม่นะครับผม นะฮะแล้วก็ คาร์ดี้ตัวนี้ตีมาเป็น 3,000 วัตต์นะครับผมแต่ว่า 3,000 วัตต์เนี่ยมันเป็น 3,000 วัตต์เต็มนะครับผมขับ10 2 ยี่ได้สบายๆ12 2 ยี่ได้สบายๆนะฮะ3ก้อนได้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวไส้กันเลยดีกว่าครับผม นะฮะ ไส้ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับมัดไฟสีฟ้า3มัดนะครับผมกล้องดูเลยฮะนะครับผมงานสวยๆเลยพี่ตัวนี้พร้อมสายไฟโมนะฮะตัวนี้สายไฟโมนะครับผม ดูได้งานสวยมากครับผมมาพร้อมกับคาปาสีเขียว100โวลต์นะคาปา100โวลต์อีก6ตัวนะครับถ้าขยายเศษใหญ่หมดแล้วนะพี่งานสวยๆเลยนะจ๊ะตัวนี้ราคาเพียง 2,199 บาทกับขนาดประมาณนี่นะครับผมประมาณ19นิ้วนะไว้ใต้เบาะได้สบายๆเลยนะครับผมขับ10นิ้วได้12ได้เสียงอิ่มๆนะราคาเพียง 2,199 บาทใครสนใจรีบทักมานะครับผมมีโปรนะครับตอนนี้สั่งตอนนี้ประกัน6เดือนนะครับพร้อมแถมเสียงแหลม tweeter มูลค่า100 บาทไปอีกเลยนะครับ1คู่นะจ๊ะ ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับผมสั่งของได้ทาง LINE ID ทาง Facebook คอมเมนต์ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ